เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อ่าเรียบร้อย แยกเดอะมอลล์บางแคครับ เรียบร้อยครับแล้วก็เข้าป้อมเนาะ อืม ทำไมครับ อืม มีคนนะครับอยู่ข้างในเห็นไหม เดินถือ นี่จะเป็น ตู้ป้อม สน.หลักสองครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันหยุดนะครับของใครหลายๆคนนะครับวันหยุดที่ วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ แยกเดอะมอลล์บางแคครับนะมาชมการ มาอยากจะใช้คำว่ายืนดักเนาะเพราะว่าเขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในป้อมอยู่แล้วนะครับจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับทุกวันอาทิตย์เนี่ยตำรวจเขาจะกวดขันวินัยจราจรนี่เข้มนะครับใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อก นะครับกระจกไม่ติด ภาษีไม่มีอันนี้คุณโดนแน่ๆนะครับเพราะว่าตำรวจสน.นี้นะครับเขาจริงๆเขาก็ มันเป็นเรื่องปกติที่ จราจรเขามาทำงานในจุดนี้นะครับผมวันนี้ผมได้นะครับพาทุกคนมาชมว่ามีไหมแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยมันมันน่าจะมีนะก็มีจริงๆครับเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับด้วยความสุภาพอย่าด่าพี่ๆตำรวจเขานะครับในขณะปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ ใครอยากจะให้กำลังใจก็ให้กำลังใจพี่ๆตำรวจเขาได้นะครับอย่าด่าเขาอย่าไปทำร้ายจิตใจของเขานะครับอย่าด่าไปถึงบุพการีของพี่ๆตำรวจเขานะครับ อย่าด่าป้อมประนอมงั้นผมบล็อกแน่นอนนะครับนะวันนี้ผมได้มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคน รณรงค์เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรสวมหมวกกันน็อกครับค่าปรับแพงมหาศาล เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันว่าจะมีต่อไหมมีต่อไหมอ่ะไปชมกันทุกคน จะรอดไหมเนาะ วินมอไซค์ครับนะ บางทีวินมอไซค์เขาก็จะ ไม่เท่าไหร่นะ เออแต่ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ วินพี่วินทั้งหลายนะครับมาแยกนี้ก็ เคารพกฎหมายนะครับนี่ สถานี เอ็ม อาร์ ที หลักสอง หรือเดอะมอลล์บางแค สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับมานะอย่าท้าทายกับตำรวจเนาะ เออ นี่ครับ ปกติเขาเดินออกมาเลยนะ นี่ครับ สุดยอดไม่สุดยอดครับนะ โอ้โหตาไวมากครับตำรวจ ป้ายแดงไหม อ่า อืมครับขนาดอยู่ในป้อมนะครับนี่รถป้ายแดงนะ หรือไม่ติดแผ่นป้ายนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับ เขามีแบบสเกลนะครับสเกลที่ ตาไวมากครับ เห็นไหม ทำไมไม่จับครับ หรือจับไหม อืมเออเรียกมาตรงนี้ เรียกมาตรงนี้นี่เอง เข้าไปป้อมแล้วครับทุกคนนะครับ นี่ครับ มีสเกลนะครับมีสเกลอยู่ข้างล่างนะครับเหมือนเป็น มีคนบอกนะครับเห็นที่นั่งอยู่ต้น มะม่วงครับ ใต้ต้นมะม่วงจะมี อ่าเห็นไหมจะมีสเกลนะครับอยู่ตรงตรงนั้นนะนะ เออตำรวจจะไม่เอาใบสั่งออกมา เดินเข้าไปข้างในมั้งเนี่ย ออกมาหรือไม่ นะ เดินเข้าไปแล้วครับเห็นไหม นี่ครับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้านะเข้าไปแล้วนะครับนะ ไปกินน้ำเย็นหรือไม่อย่างนี้ เข้าไปแล้ว นะครับ นะออกมาส่องดูครับ ออกมาส่องดู เป็นยังไงบ้างครับนะ ไม่รอดนะครับไม่รอดนะ เขาเดินไปเดินมาครับนะ ออกมาส่อง เดินมาแล้วคนหนึ่งนะครับนะ อาจจะเป็นรถจักรยานยนต์ณขณะนี้นะครับก็ยังไม่ออกมานะครับรถที่ ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนนะครับนี่ขนาดเป็นรถแบบ เป็นรถยนต์นะยังไม่รอดครับนะสายตาดีนะดีมาก <laughs> เออ ตำรวจจราจรสนหลักสองเนี่ยแบบ เลิศล้ำมากนะครับนะ ไม่เห็นผู้ที่สวมหมวกกันน็อกก็ต้องเห็นนะครับรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ถือว่าดีครับนะ อ่านี่นี่เห็นไหมนี่ชายชุดดำเนี่ยครับนี่เป็น ชายชุดดำนะครับ นะ นี่ครับชายชายชุดดำนะ เห็นไหมครับนี่ครับเป็นสเกลหรือไม่นะครับนะนี่นี่นี่ เข้าไปมีส่วนอะไรกับตำรวจนะครับนะ เนี่ยยืน เนี่ยนะอยู่อยู่อยู่เนี่ย นะครับ ดูครับ นี่นี่นี่ มีแอบมาส่องอยู่ที่มุมประตูด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ นานแล้วนะครับที่จะออกมาครับณขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับเนี่ยชายคนที่ นะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับยังไม่ออกมานะเออ ลองคิดดูครับ มีรปภนะครับเดินเดินเข้าออกนะครับทั้งชุดดำด้วยนะครับเคยเห็นหน้าอยู่นะครับรปภคนนั้นนะนะ เห็นไหม เดินเข้าไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเข้าไปนะเข้าไปทำอะไรก็พิจารณาเองแล้วกันนะครับนะ ตู้ยามสนหลักสองแยก เดอะมอลล์บางแค เห็นไหมครับทุกคนนะครับรถคันนี้มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ติดอยู่ ติดอยู่ข้างหลังมีอยู่นะครับแต่ข้างหน้าไม่มีแต่ทำไมเออ ก็ควรที่จะออกใบสั่งนะ เพราะข้างหลังมีนะครับนี่ข้างหลังมีนะ เห็นไหมครับ เราก็สงวนสิทธิ์แบบแผ่นป้ายทะเบียนเขาไว้นะครับ แต่ข้างหน้าไม่มีนะครับมันหลุด แต่ทำไมต้องแบบมันนานขนาดนี้คุณคุณสงรู้สึกแบบแปลกแปลกใจไหมกับ ตำรวจสนนี้นะครับนะ คุณว่าแปลกใจไหมครับนี่นี่เขามีแผ่นแผ่นป้ายทะเบียนอยู่นะ อยู่ด้านหลังครับเนี่ย เออแต่เข้าไปนี่นานมากครับ ให้เห็นนะครับเนี่ยแผ่นป้ายทะเบียนนะครับเห็นแบบ แป๊บๆนะนี่ให้เห็นแบบ เสี้ยวๆหนึ่ง แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่ารถสายตรวจนะครับสายตรวจของ เอ็ม คืออะไรครับไม่ตรวจเนี่ยครับ ไม่ตรวจไม่ติดแผ่น